ชีวิตดอกอ้อทุ่งทอง เก็บขวดขาย เกิดมาจนสู้ชีวิต จนมีบ้านที่อเมริกา นับเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำ ขวัญใจชาวอีสานขนานแท้ สำหรับสองสีพี่น้อง ดอกอ้อทุ่งทอง ก้านตองทุ่งเงิน เล่าเรื่องราวชีวิตในอดีตที่เคยลำบากถึงขั้นสุด ยอมรับเป็นคู่พี่น้องที่ไม่ค่อยถูกกัน เพราะอายุห่างกันถึง 11 ปี แต่ไม่มีวันไหนที่ไม่เคยรักกัน พร้อมเผยจุดเปลี่ยนของชีวิตที่พลิกผันมาจับไมค์เป็นนักร้อง ผลิตผลงานเพลงดังมากมาย ซึ่งล่าสุดก็ได้ผลิตผลงานตามสมัยเป็นหมอลำอินดี้แบบร็อก นอกจากนี้ยังมีบทเพลงลูกทุ่งอีสานอย่างเพลงขายก้อยคอยอ้าย บทเพลงที่พูดถึงความรักความผิดหวังที่เกิดขึ้นระหว่างแม่ค้าขายก้อยกับหนุ่มแท็กซี่ ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ของนักแต่งเพลงรุ่นใหม่อย่างวสุห้าวหาญ งานเพลงชุดนี้ยังเป็นงานเพลงที่มีความแตกต่างและแต่งเติมสีสันของความเป็นลูกทุ่งหมอลำและลูกทุ่งอีสานให้คงอยู่ตลอดไป ครูสลาคุณวุฒิในฐานะของผู้ดูแลการผลิต มีเจตนารมณ์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ฟังเพลงหมอลำ และอยากให้ศิลปินรุ่นใหม่ร่วมสืบสานวัฒนธรรมของอีสาน หวังว่าดอกอ้อทุ่งทองจะสามารถถ่ายทอดความเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำ ผ่านกลอนลำได้อย่างไพเราะน่าฟัง และเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่าจับตามองเลยล่ะค่ะ